ควันกลุ่มๆเลยป่ะเนี่ย แม่ทุเรียนน่ะหมูหลายแต่ว่า ขี่ไปเลยขี่ไปเลย เอ๊ะทุเรียน หมูหลายมันนอนจ้ะ
ไปเป่าลอกขนมมัน
หามขึ้นหาม ขึ้นขึ้นเออ มึงก็ย่างไปรอมันผลทั้งหน้าป่ะนะ
เป่า
เอาย่างทั้งหน้าเมีย เออย่างไปทั้งหลังรถพุ่นไหม เออ
เดี๋ยวได้บอกว่า
ขาเกียบ่
ลงอย่าลง
เออ
เอาทุเรียนจะลง เปิดกุญแจนะ
ขาตาง่ายๆหนึ่งโอ้ย ขาตาง่ายๆหนึ่ง <coughs> หันหน้าตรงๆ
มาดีนะบ้าน
เออตีโค้งมาเลี้ยวดิ เออ ลบเขาแม่ เฮ้ ไปพาไปอวดยุงไป เบลา ไปแล้วไปแล้ว <coughs> ทุเรียน ควันกลุ่มเลย เอามาคืนแต่ <laughs> มันน่ะ เออเท่ใช่ไหมปั่นเท่ใช่ไหมเออ พุ่นเลย ไปละไปน้ำเขาผุนไปเดี๋ยว เขาไปแล้วเอ้ยไม่ยอมไปน้ำเขา เห็นไหมล่ะ สมนาตกรถ มาหาพ่อมา